สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจนสิพามากิน ผัดเห็ดนางรมใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะมื้อนี้กินง่ายๆเลยจ้ะ ผัดเห็ดเห็ดนางรมใหญ่เด้อจ้าจินเอามา หั่นหั่นหั่นนะจ๊ะเนาะนี่ใส่น้ำมันหอย นี่ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้ามากิน ข้าวนำกันเลยจ้านี่พี่น้อง เห็ดเห็ดเห็ดจ้าอร่อยมากกรุบๆเลย อืม อืม มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน ใส่น้ำมันหอยเจียวกระเทียมมันหอมๆแล้วก็เห็ดลงผัดแซ่บๆพี่น้อง อืม นี่เลย เห็ดกรุบๆเลย อืม กินไปแมคโครจินก็เลยแบบซื้อเห็ด จินอยากกินไหมจ๊ะ เอามาผัดอืมแซ่บอยู่กรุบๆหวานๆดิเห็ด อืม มีผัดเห็ดอย่างเดียวจ้ะมัน กินง่ายๆเลยพี่น้องเอ๋ย อืม มาจ้าแซ่บๆนำกัน อืม อืม แซ่บดีจ้ะ กรุบๆดี มาเด้อจ้าผัดเห็ด เห็ด เห็ดนางรมใหญ่ เอามาหั่นหั่นแล้วผัดเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำมันหอยแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง กรุบกรุบดี อืม มันสิขาวไปหมดแล้วเห็ดกับขาว ขาวไปหมดเลย อืม ดอกยังไงมันหวานจัง อืม เอาไปย่างแล้วจ้ะเนาะ เห็ดหมูกระทะอย่างเงี้ย มันจะเป็นดอกยาวๆเอามาหั่นบางๆแล้วก็เอาไปย่าง แซ่บเพื่อนได้จ้ะ หวานหวาน ตามร้านหมูกระทะ จินเห็นเขาเอามาย่าง เขาสิมีเห็ดอันนี้นำ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินเห็ดนางรม เห็ดนางรมใหญ่นะจ๊ะเอามาหั่นๆๆแล้วก็ผัดใส่ใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะเนาะแซ่บๆเลยหอมๆเลยนะจ๊ะยังได้จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะอ่ามีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้ออ่าจินจะสิแวะไปหาทุกบ้านนะจ๊ะเนาะอ่านั่นแหละคอยเฮ็ดไปนะจ๊ะเนาะบางทีจินก็ยังบ่คล่องบางอย่างบางตอนบางเฮ็ดอีหยังก็แบบเว้าก็บ่ทันคล่องนะจ๊ะเนาะขอโทษขออภัยนะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเด้อจ้าเด้อไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า